คนเราควรจะมีคติธรรมประจำใจว่าเราจะใช้เวลาใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่าที่สุด เขาบอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนี่ยนะมันก็ยังแคบไป เอาละแต่ว่าก็ยังดีแต่ถ้าดีกว่านั้นคือ ค่าของคนอยู่ที่ได้มรรคผลนิพพาน คือได้ความสงบเย็น บางคนนี่มีผลงานเยอะจริงแต่ว่าเราร้อนนอนทุกข์ ส่วนคนที่มีมรรคผลนิพพานมีคุณค่าเหนือกว่าผลงานเพราะว่ามันทำให้สงบร่มเย็นเป็นสุข ถ้าใครเกิดมา มีค่าแค่ผลงานก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าค่าของคนอยู่ที่มรรคผลนิพพานนั่นเป็นระดับสุดยอด ก็ขอให้ทุกชีวิต ได้ชีวิตที่มีคุณค่าคือได้ความสงบร่มเย็น อย่ามัวแต่ได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของแล้วก็เร่าร้อนนอนทุกข์ มันต้องได้แล้วอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเงินก็ได้ด้วยทองก็ได้ด้วย มรรคผลนิพพานความเย็นก็ได้มาด้วย มันจะช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์เจริญพร